ออกข้างทางมันก็ยังไม่เห็นอะไรเนาะ ตรงนี้ค่อนข้างชัน รถเราบิดหมดแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
เนาะ
ใช่ แม่นึกว่าแบบพ่อไม่บิดเหรอ
เออ
คือได้คือบิดสุดหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ บิดสุดเลย บิดสุดทางมาตั้งนาน เหลือแต่ทางระดับ แม่จำได้ไหมเมื่อวานเราเจอกันตรงไหน จำไม่ได้หรอกนะ
แม่ว่าแถวเนี้ยตัวเนี้ย
มา รู้สึกว่ามาอยู่แล้วแหละ อ๋อมันมันไม่ได้แบบเป็นแบบผาตัดลงไปเลยเนาะ มันยังมีที่ราบมีอะไรอยู่ วิวจะสวยก็ไอ้ทางเดินยาวๆตรงนั้นแหละตอนลงอ่ะ ที่มันตรงขึ้นมายาวๆอ่ะน่าจะสวย มีพื้นราบอยู่เยอะเลยเนาะ อีกอีกเยอะเลยอ่ะ
เราไม่น่าจะฝั่ง
อ๋อฝั่งนี้เป็นตัดลงไป โอ้โหแม่ดูเต็นท์ดิ
พี่เซอร์หลอก ไม่รู้พี่เซอร์ไม่ได้ตามมาใช่ปะ พี่เซอร์ไม่ได้ตามมาใช่ปะ
มาเดี๋ยวมันก็มา
อ๋อคือมาตั้งตามแบบ
แม่เอาเอาอันนี้ออกหน่อย หมวกแม่เอาแขวนกับอะไรไว้ก็ได้ใช้ใช้พิธีผูกเอา วิวเราจอดแอบตรงนี้ก็ได้เผื่อตรงนั้นเขาจะน่าจะเป็นจุดเดินเข้าเดินออกถ่ายรูป ทันพระอาทิตย์ไหมเนี่ย นี่บรรยากาศรอบๆโอ้โห